สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับวันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับพระนะครับปิดตานะครับให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผม ก็ดูขนาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่ามีความใหญ่นะครับขนาดไหนอะไรยังไงนะครับเทียบกับนะครับเหรียญเสมานะครับให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับเทียบกับเหรียญเสมานะครับพระมีนะครับความใหญ่ อ่าประมาณนี้นะครับผม ปิดตานะครับปิดตาองค์นี้นะครับเป็นเนื้อนะครับเนื้อตะกั่วนะครับผม เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ พี่ๆจะสังเกตว่านะครับมีความแห้งนะครับผม มีความแห้งนะครับแล้วก็ เก่าเลยนะครับองค์นี้เดี๋ยวจะมานะครับบอกว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ พระเนี่ยนะครับพิมพ์เนี่ยนะครับเขาจะคล้ายๆนะครับวัดห้วยจระเข้นะครับผม พิมพ์เขาจะคล้ายๆวัดห้วยจระเข้นะครับก็เป็นนะครับสายๆเดียวกันนั่นแหละครับผม อันนี้ด้านข้างเป็นพระที่ผมนะครับเลี่ยม เก็บของผมนะครับไว้ น่าจะริมๆสิบปีแล้วนะครับอันนี้ก็ช่างอีกคนนึงนะครับผมไม่ใช่ช่างที่ผมเลี่ยมตอนนี้นะครับ เป็นพระที่ผมเลี่ยมเก็บไว้นะครับเพราะว่านี้ได้พระบ้านๆมานะครับผม เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ก็จะมีเงินผสมด้วยนะครับ เป็นนะครับปิดตานะครับสายนครปฐมนั่นเองนะครับผม องค์นี้นะครับคือนะครับพระปิดตานะครับ หลวงพ่อพร้อมนะครับวัดพระงามนะครับผม แต่ว่านะครับเอ่อองค์นี้นะครับไม่ใช่รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนี่เป็นหมื่นนะครับหลายๆหมื่นนะครับผม องค์นี้นะครับสร้างประมาณนะครับปีสองห้าศูนย์ฝ่านะครับผมอายุพระนะครับก็จะริมๆนะครับหกสิบปีนะครับ สร้างในปีสองห้าศูนย์ฝ่านะครับ มีความหนานะครับปึ๊กเลยนะครับอันนี้ ปิดตานะครับหลวงพ่อพร้อมนะครับวัดพระงามนะครับผม ให้ดูความเก่าด้วยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับยันเอกลักษณ์เลยนะครับของวัดพระงามนะครับผมวัดพระงามเนี่ยก็จะอยู่นะครับใกล้ๆนะครับวัดพระปฐมเจดีย์นะครับซึ่งเป็นเจดีย์องค์ใหญ่นะครับของ อ่าจังหวัดนครปฐมนะครับผม ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ผมไม่ได้ปัดไม่ได้แต่งนะครับแล้วก็ได้มาแบบนี้นะครับแล้วก็ไปเลี่ยมไว้เลยนะครับตอนนั้นนะครับ นี่นะครับปิดตานะครับหลวงพ่อพร้อมวัดพระงามนะครับ ความจริงนี้อยากจะระเบิดกรอบให้ดูข้างเหลือเกินนะครับผม ว่าเลี่ยมมาก็ดีพอสมควรนะครับ หนานะครับผม พระเนี่ยปิดตาเป็นปิดตาที่หนานะครับผม เครื่องนะครับ ก็เครื่องเครื่องนะครับ ก็กำลังแฝนนะครับผม ขนาดกำลังแฝนนะครับ หลวงพ่อพร้อมวัดพระงามนะครับ ถ้ารุ่นแรกเนี่ยเขาจะเป็นนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับผม โฟกัสกำลังลองโฟกัสให้ดูนะครับว่า เนื้อหานะครับมีความเก่านะครับ ความจัดนะครับขนาดไหนนะครับผม โลหะนี่แห้งเกล็กเลยนะครับ ก็มีมีไขตะกั่วด้วยนะครับ นิดๆแล้วนะครับผม ก็โลหะนะครับ ก็ใช้โลหะเก่านะครับ พวกธารวดีอะไรพวกนี้นะครับ ที่ขุดพบนะครับ ที่นครปฐมมาเป็น อ่าส่วนผสมหล่อด้วยนะครับ ก็จะมีนะครับฟาร์มจัดนะครับผม คำว่าจัดเนี่ยก็คือเนื้อจัดนะครับผม จะสังเกตว่าเนื้อจัดนะครับ นี่ไม่ใช่พระกุนะครับผม แต่ว่านะครับเป็นใช้โลหะเก่านะครับ มาผสมนะครับ หล่อรวมนะครับผม เนื้อตะกั่วเนี่ยเขาก็เรียกว่าเนื้อชินแหละครับผม ก็จะมีชินตะกั่วนะครับ กับชินเงินนั่นเองนะครับผม องค์ไหนที่แบบว่าเป็นเกล็ดกระดี่ขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นนะครับชินเงินนะครับผม องค์ไหนที่ขึ้นคราบเขียวๆนะครับ ก็แบบนี้นะครับ จัดๆออกเขียวๆแบบนี้ เขาก็จะเรียกว่าชินตะกั่วนะครับผม นี่นะครับ ปิดตานะครับ หลวงพ่อพร้อมวัดพระงามนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ เป็นยันนะครับ ยันครูของหลวงพ่อพร้อมนะครับผม อยู่ข้างนะครับ วัดพระปฐมเจดีย์นะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็นะครับพระปิดตาองค์นี้นะครับ ก็เก็บไว้นะครับจะสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นของนะครับ เก็บเก่านะครับ ของผมเองนะครับผม แต่ว่าราคานะครับก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ผมก็ ก็เดี๋ยวจะเปิดราคาเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้นะครับอ่าแค่ หกพันห้าร้อย บาทพอนะครับผม หกพันห้าร้อย บาทพอนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม นี่นะครับ ปิดตานะครับ เนื้อชินนะครับ หลวงพ่อพร้อมวัดพระงามนะครับผม ก็นะครับได้โลหะเก่านะครับ ของ <coughs> ธาราวดีนะครับ นครปฐมนะครับ มาเป็นส่วนผสมนะครับผม แล้วก็นะครับเอ่อวัดทางนครปฐมเนี่ย ถ้าปลุกเสกพระทีหนึ่งเนี่ยครับ เขาก็จะนะครับเอ่อนิมนต์นะครับ เกจินะครับ มามากมายนะครับ ผมไม่ต้องกลัวนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ อ่า หลวงพ่อน้อยนะครับอ่าวัดธรรมศาลานะครับ ผมในยุคนั้นนะครับ ก็นะครับมาปลุกเสกให้ด้วยนะครับ ผม คือส่วนมากนครปฐมเนี่ยจะปลุกเสกเนี่ยจะเป็นเกจิหมู่ทั้งนั้นนะครับ ผมเพราะว่าวัดเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ ห่างกันนะครับ ผม ก็ถือว่านะครับเป็นของดีนะครับที่ราคานะครับไม่แพงนะครับ ผมถ้าสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามนะครับ ผมได้นะครับ ก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้าไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือน ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับเข้าไปนะครับ รับชมกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นะครับขออนุญาตนะครับ จบลงนะครับ เพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมสวัสดีครับ